สวัสดีครับผม man ครับ เออชิบหาย วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่เขาใหญ่ ผามไอ้เหี้ยเล่นเองตบเอง ไปพระใหญ่นะครับ อยู่ที่จังหวัด phuket นะครับผมอยู่ตั้งอยู่บนเขานาคเกิดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนะครับผม แต่ตอนนี้เราต้องหาอะไรกินก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับเดี๋ยวระหว่าง
มันมีเขาเรียกว่ามันมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง
เขาเรียกว่า ใช่
เป็นร้านธรรมดาแต่วิว
สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดมาก
เดี๋ยวพาไปชม
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกัน แต่ไม่รู้ร้านเขาจะเปิดหรือเปล่านะ เสียงเอาดูแล้วกัน อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างวะอาทรก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะ เขียนชื่อว่าไก่นะแต่มีหมูตุ๋นเฮ้ยแต่วิวเขาดีมากเลยนะ วิวแบบอยู่บนเขาอ่ะ เออ ลองดูวิวเขาดิ แต่ตอนนี้เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกับน้ำไปแล้ว เดี๋ยวรอเมนูมาดีกว่า หิวมากเลยแล้วนะมามาแล้วครับผม ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
หมู
ก๋วยเตี๋ยว
หมูตุ๋นต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นต้มยำเส้นเล็ก
เฮ้ยมันมีไข่ด้วยอะ
เออเขาใส่ไข่เพิ่มมาด้วยเป็นไข่ ไข่ ไข่อะไรวะ
ไข่เหมือนไข่แบบ
เออ ไข่ลาวา
ไข่ลาวาด้วยเฮ้ยหน้าตาโอเค
นี่ดิ เฮ้ยน่ากินมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองชิมน้ำสักคำหนึ่งเย็ดลูอร่อยวะเฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงมีไข่ด้วย
กินดิพ่อ
เออ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะหิวแล้วไม่ไหวแล้ว ไปไปไปจะกิน
ห้าสี่สามสอง
ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่พระใหญ่ bigbuddha ตรงเขานาคเกิดนะครับผมอ่าร้านก็ถ้าอยากใครอยากมากินก็อยู่ตรงทางไอ้เนี้ยทางผ่านพอดีนะ ทางขึ้นเขานาคเกิดพอดีเออ
ครับ
ลงจากพระใหญ่เจอร้านแรกเลย
คิดคิดเกินไปสิบบาทเมื่อกี้
อ๋อขอบคุณ
<laughs> โทษทีครับ
อุ้ย
ครับ
ดูพ่อค้าเข้าใจดีฮะมีทอนตังค์ให้ผมด้วย สุดยอดไปเลยเดี๋ยวเราไปที่พระใหญ่กันเลยดีกว่า ไม่ให้เสียเวลาทุกคน โยโยโย่ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระใหญ่ bigbuddha เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาก็ไม่รู้ดวงดีหรือดวงซวยก็ฝนตกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางเข้าของวัดพระใหญ่ดีกว่า ไปกันเลย จุ๊บจุ๊บเราขอวัดอุณหภูมิก่อนเด้อ
ขวามือ
ไอรอนแมน
ใกล้ๆเลยครับ ขอบคุณครับเชิญเลยครับ จับมือครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ตรงโซนด้านหน้าของพระใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี minimap เขาบอกทุกอย่างเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะ นี่เราอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ที่ไหนวะ เออเราอยู่ตรงนี้ เราเดินกันไปดีกว่า พูดดังไม่ได้เนาะเขาแบบสำรวมสำรวมหน่อยเขาวัดต้องสำรวม
เขาหาจะมีกันเชนกันอยู่
<laughs> ไปดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ยตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงโซนพระจีนนะ นอกจากจะมีพระไทยก็ยังมีพระจีนปนไปด้วยนะแบบผสมผสานระหว่างแบบชาว phuket นะ ชาวบ้าบาเขาเรียกชาวบ้าบา นี่มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย ไปเราเดินไปกันต่อดีกว่า จุดหมายของเราคือ พระใหญ่ Let's go เฮ้ยตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงวิวที่สวยที่สุดตรงเขาเอ้ยไม่ใช่เขาใหญ่ติดตลอดเลยเป็นไรวะเนี่ย ตรงพระใหญ่นะ แบบวิวสวยมากเราไปดูวิวกันดีกว่า ดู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 หมอกเชี่ยหมอกเต็มไปหมดคุณนึกมาอยู่ไซเลนฮิลเฮ้ยแต่สวยนะวิวสวยมากเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปอะไรนะลูดระฆัง แต่ตอนนี้หมอกลงเยอะมากเลย ผมนึกถึงเพลงนี้เลย แงนมองไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกอุ้ย เฮ้ยเรามีแขกรับเชิญด้วยว่ะ สวัสดีเจ้าลิง ระวังระวัง เอ่อใครที่มาเที่ยวเอ่อแล้วแบบเจอลิงอย่างนี้ก็อย่าไปเข้าใกล้นะครับ อันตรายนะลิงพวกเนี้ย
ฟ้าเปิดละ
เออฟ้าเปิดแล้ว เฮ้ยเราไปลูดระฆังดิอยากลูดระฆังอ่ะ มาเร็วมาเร็วลูดระฆัง เฮ้ยเขามีประวัตินะระฆังเอาไม่ถามหน่อยเหรอ ไม่ถามหน่อยเหรอประวัติอะไร
เฮ้ยประวัติอะไร
ไม่เล่นดีกว่าเอ้ยไม่เขามีประวัติอยู่เขาแบบ เอ่อเมื่อก่อนเนี่ย คนที่เขาแบบยังไงบุญไม่ถึงนะ บุญไม่ถึงนี่ไม่สามารถลูบไปเสียงดังได้ แต่ถ้าแบบคนบุญถึงเขาจะสามารถลูบเสียงดังได้ แต่ผมแบบเป็นคนที่บุญบุญถึงไงเดี๋ยวจะลูบให้ ดังเลย ดูดูดู ไหนวะ
แค่นี้มันก็ไม่ได้ละข้อหนึ่งความอดเขาฝึกความอดทนแค่นี้มันก็ไม่ได้แล้ว
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนเราไปเอาบุญก่อนแล้วเราค่อยมารูดใหม่ เราไปไหว้พระดีกว่านะอาจจะมีบุญแต้มเยอะไป เฮ้ยตอนนี้เราก็อยู่ตรง ทางขึ้นบันไดพระใหญ่เร็ว พระใหญ่มากเลยดูดิพระแบบหายไปไหนวะ
ไม่
พระหายเฮ้ยเป็นเล่นน่ะพระหายเฉย
ไม่ ในกล้อง
พระหายวะ พระใหญ่หายบ้าไม่ใช่หมอกบังหมอกบัง นี่ก็เป็นเราอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรวะพระปางมารวิชัยนะ ตรงใช่ใช่พระปางมารวิชัยผมจำได้อยู่สร้างไว้นานมากเลยพระปางมารวิชัยนี่ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่เหรอ
เขาสร้างไว้ประมาณสิบกว่าปีแล้วสูงก็ราวๆสี่สิบห้าเมตรนะถ้าผมจำไม่ผิดเห็นรอบแบบ รอบเกาะ phuket นี่คือสามารถเห็นได้เลยอะพระใหญ่ตรงเนี้ยแบบอยู่ข้างล่างอยู่ตรงไหนทุกอยู่ตรงไหนก็โซนแบบอยู่ตรง phuket อะคือจะเห็นหมดเลยอะไอ้พระใหญ่เนี่ยเฮ้ยใหญ่จริงว่ะโคตรใหญ่เลยไปดูเร็วไปเร็ว ไอ้ดึงแล้วครับพระใหญ่นะครับผมพระปางมารวิชัยนะครับเมื่อกี้หมอกลงนี่หมอกออกเห็นวิวหมดทุกอย่างเลยนะ ความสูงของพระอย่างที่บอกมาครับเมื่อกี้สูงประมาณสี่สิบห้าเมตรนะความกว้างเท่าไหร่วะ
ยี่สิบห้าครับ
ใช่ยี่สิบห้าครับนี่มี
ห้ากว้างยี่สิบห้าสูงระดับน้ำทะเลสี่ร้อยเมตร
มี ไกลด้วย ใช่นี่ครับให้ความรู้สุดยอดครับชื่อลุงอะไรครับ
<laughs> อ่า สุริยันครับ
เอ๊ะ
สวัสดีคุณลุงด้วยครับนี่ครับสวัสดีคุณลุง
สุริยันเออ ไอ้ที่เขาเอาอะไรนะเขาเรียกแผ่นหินปูนสีขาวใช่ไหม
หินหยกขาวสุริยะกันตะด้าน
เออ เอามาจากพม่าใช่ไหมครับ
จากพม่าครับ
เออใช่เอามาจากพม่านะผมจำได้
แม่ Google แม่นซะด้วย
โย
สุดยอด Google
โยโตเก้าต้าผอซื่อสูอูมี
อ๋อคืออะไรครับ
แขกแขกจะถามว่าโยโตเก้าต้าผอพระใหญ่สูงกี่เมตร ว่าซื่อสูอูมีสี่สิบห้าเมตร
อืม
โน่นทางโน้นนวดได้โลก
แปลไม่ออกครับผม <laughs> เดี๋ยวเราพาไปดูพระที่แบบอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ
ทางโน้นปัด ด้านในยังเข้าไม่ได้นะครับด้านข้าง
อ๋อเขาลุงเขาบอกข้างในเข้าไม่ได้ครับแต่ข้างล่างจะมีเนี่ยรอบๆพระใหญ่เขาจะมีพระ ที่แบบองค์เล็กๆอ่ะพระพุทธรูปองค์เล็กๆมีหลายองค์มากเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีพระอะไรบ้างไป ถ่ายเอาไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงเขาเรียกไงอ่ะองค์พระพุทธรูปที่แบบเรียงรายกันนะเดี๋ยวผมจะมาทำบุญแต้มผมแต้มบุญนะครับ แต่เราจะลองกลับไปรูดระฆังอีกครั้งว่าจะดังหรือเปล่า แต้มน่าจะถึงนะผม ไปดูที่อื่นดีกว่า ได้ไหม ไม่ได้ นี่เราถึงแล้วจุดชมวิว หลายอ่าว <laughs> ไม่ใช่สามอ่าวแล้วจุดชมวิวหลายอ่าวดูดิเห็นรอบเกาะ phuket เลย เฮ้ยตรงนู้น มันจะมีหลายที่นะมีแบบพวกหาดกะตะหาดอะไรวะกะลนหาดป่าตองอ่าวฉลองอ่าวมะขามมีครบหมดอ่ะตรงนี้
ไม่ต้องชี้นะขี้เกียจใส่เอฟเฟกต์
โอเค <laughs> อะไรวะ เฮ้ยแต่สวยจริงตรงนี้สวยจริงเป็นแบบวิวแบบทิวทัศน์อ่าโซนตรงหาดกะตะกะลนฝั่งที่แบบเมื่อก่อนมีนักท่องเที่ยวมาแต่หลังจากโควิดก็เงียบเหงาเศร้าซบเลยเสียใจจังแต่วิวสวยมากเลยอะ เราอยู่บนเขาที่แบบมีพระใหญ่อลังการงานสร้างที่สามารถเห็นบนไม่ใช่เห็นบนดิ เห็นได้จากสามารถข้างล่างแล้วเห็นแบบรอบเกาะ phuket อะ แล้วได้วิวแม่งแบบร้อยล้านก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยดีนะแต่ว่าเตี๋ยวอะไรวะ <laughs> ไปดูวิวดีกว่าอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยกลับมาที่เดิมอีกแล้วว่ะ ที่ละขังอ่ะ อยากรูปให้ดังอ่ะเมื่อกี้เขารูปเสียงดังมากเลยเมื่อกี้เราก็เพิ่งไปทำบุญมานะแต้มบุญหยอดเหรียญไป ไม่รู้จะดังหรือเปล่า ลองดูลองดูอ่ะฝากถือหน่อยดิมาดูมาดู
ทำอะไรอ่ะ
เชี่ยเหมือนเดิม
ลูบไปเรื่อยๆไม่ต้องยกมือขึ้นดิไปเรื่อยๆเลยอ่ะไม่ต้องเบรกไม่ต้องอะไรอ่ะเสียงมันถึงจะแบบ
อ๋อเหรอ มาแล้ววะ เฮ้ย
อย่าหยุด
อู้ พอละ เอาเป็นว่าแต้มเราก็ถึงนะครับผมแต้มบุญดีใจด้วย
อ๋อสงสัยต้องไปเสียตังค์ตรงนั้น
ใช่เราต้องไป <laughs> ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะเกี่ยวกัน
อ๋อ
ใครจะมารูปก็มีวิธีรูปอยู่นะก็รูปเรื่อยๆมันจะดังออกมาเองเป็นระฆังที่ ก้องกังวานมาก ไปดีกว่าวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน อยากไปที่อื่นบ้างยังไปดีกว่า ใครที่ดูคลิปเราแล้วชอบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพวกเราด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราไปไหนกันต่อรอติดตามได้เลยครับ
แม่ เหมือนรู้มุมเลย